แกะไปเลย เอา แกะใส่ ไปซั่วเทื่อเดียว สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหญิงขวัญกินยั่วค่ะ มื้อนี้แม่นุชจะพามากิน ซั่วปลาค่อ มาเบิ่งวิธี สิซั่วปลาค่อสู่กิน ผงชูรสใส่ไป ใส่หลาย มันแซ่บหลาย น้ำตาลจ้า ลงไป พริก โอ้ย มันคือบ่ออกมือ โอ้ย ลงไป ข้าวคั่วจ้ะ ตามด้วยทีเด็ด น้ำปลาร้านัว ราดไป ราดหลายมันสิเค็ม อ่ะจ้ะ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้วะ มันแล่นเข้าห้องน้ำแต่บุญ ป๊าด เอ้า ได้ละ มาจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ ขาดน้ำตาล ลงไหม อื้อหือ ความรู้สึกแบบ อื้อหือ กลืนเข้าไปเลย มันบ่อิ่ม เอาในออกมันบ่อิ่มค่ะ กลืนอย่างเดียวค่ะ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน อื้อหือ เข้าไปจ้ะ ย้านพี่น้องบ่เห็น น้ำลายแตกไปตามๆ กันเลย เอาบ่ขวัญ ฮะ ตามด้วยแม่ บ่คายออกจักเทื่อ มันบ่อิ่ม โอ้ย คัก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 
ด้านหลังของเธอ จากนั้น
เธอ เป็นไง
เสียงผู้หญิง
เป็นไง
เรียกเธอ แอปเปิ้ลสด หอมหวาน เธอรู้สึกอยากชิม